งานวันการศึกษาเอกชนภาคกลางครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ โรงแรมโกลเด้นซีหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นเจ้าภาพจัดงานวันการศึกษาเอกชนภาคกลางครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยใช้ชื่อว่าประจวบคีรีขันธ์ Love to Learn เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเรียนดีมีความสุข และบรรยายทิศทางการศึกษาเอกชนให้กับผู้บริหารโรงเรียน โดยมีดร.ชโนไทยเจริญเนือง ประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของงาน ซึ่งผู้ร่วมงานประกอบไปด้วยศึกษาธิการจังหวัด สิบเจ็ด จังหวัดและกรุงเทพมหานคร ท่านประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนในระบบและนอกระบบภาคกลาง ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาเอกชน รวมถึงผู้ที่ได้รับรางวัลเข็มสดุดีทั้งผู้บริหารครูของโรงเรียนเอกชนภาคกลาง มีนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่มาเยือนเมืองหัวหิน นายพลกิจพงษ์วลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน กล่าวแสดงความยินดีแก่ผู้ที่ได้รับรางวัลเข็มสดุดีทั้งผู้บริหารครูของโรงเรียนเอกชนภาคกลาง ภายในงานได้รับเกียรติจากท่านมณฑลภาคสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนเป็นประธานกล่าวเปิดงาน และเสวนาทิศทางการศึกษาเอกชนในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแขกคนพิเศษได้แก่อาจารย์ชีวันวิสาสะ ผู้สร้างผลงานอีเล้งเค้งโค้งวันดีๆประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมา ถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆในหนังสือนิทานภาพ ที่คณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนประจวบคีรีขันธ์จัดทำขึ้น เพื่อส่งมอบให้กับหน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้และเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง จากนั้นปิดท้ายด้วยกิจกรรมการแสดงของนักเรียนในโรงเรียนเอกชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้แก่การแสดงผีพุ่งใต้ การแสดงขับร้องประสานเสียง การเต้นลีลาศ และการร้องเพลงย้อนยุคเป็นต้น